สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้เราก็จะมาเจอกันในแนวทางหลักสิบล่างเนาะหลักสิบล่าง ก็จะมีทั้งหมด 3 สูตร ก็เดี๋ยวก่อนที่จะพาไปทำเนาะท่านผู้ชม ก็มาดูคำเตือนของทางช่อง คำเตือนของทางช่องก็จะมีว่าช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนี้ก็จะพามาดูหลักสิบล่างเนาะ3สูตร อย่างงวดล่าสุด มาดูงวดล่าสุดกันก่อน ออกอยู่ที่63ล่าง หลักสิบของเรา จากที่ ทั้งหมดทำมาแล้วเนาะ เข้าตัวเด่นทั้งหมดเลย1 2 3 4 5 6 6งวดเข้าตัวเด่นหมดเลยยังไม่มีงวดไหนที่เข้าตัวรอง ซึ่ง งวดนี้ตัวเด่นงวดวันที่1พฤศจิกา ตัวเด่นก็จะมีเพียงเลข9ตัวเดียว แล้วก็ตัวรองก็จะมีอีกทั้งหมด5ตัวเนาะ ผลรางวัลออก63ดังนั้นงวดนี้ตัวเด่นก็คือหลุดไปไม่เข้าแต่เข้าเป็นตัวรองก็คือตัวนี้ เลข6ก็เข้าไปอีกเป็นงวดที่7สำหรับหลักสิบของเรา ชน3สูตร เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่1กันก่อน สูตรที่1สูตรที่1ของเรา สูตรก็จะมีอยู่ว่า ให้เอา หลักสิบล่างของงวดที่แล้วแล้วก็งวดล่าสุดเนาะ ลบกันจะเป็นตำแหน่งหลักสิบ ล่างเท่านั้นแล้วก็บวกด้วยค่าคงที่1 2ครั้งแล้วก็2 2ครั้งแล้วก็1 1ครั้งจะได้เลขเด่นทั้งหมด5ตัวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของงวดที่แล้ว งวดที่แล้วจะเข้าเป็นตัวรอง เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้เลย นี่ก็ตัดไป ปากกาน่าจะหมด หลักสิบของงวดที่แล้วของเราเป็นเลขอะไร เดี๋ยวลงตรงนี้ก่อน63 นี่เข้าเลข6สำหรับสูตรนี้1 2 3 4 5 6 7 7งวด7งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่8หรือไม่เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อกันเนาะ หลักสิบล่างของงวดที่แล้วก็จะเป็นเลข4เนาะ สังเกตท่านผู้ชมนี่4 4 6 4 6อ้าว4 6 4 6สลับกันมาอย่างนั้น ดูลักษณะแล้วมี1มี6มี1มี6มี9มี4 6 4 6อ่ะ ก็ ช่วงหลังๆนี้ก็จะมีแค่เลข4ตัวนี้1 1 4 6 9ที่เข้าในหลักสิบนะตอนนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน1 4 6 9 4ตัวนี้ มาบ่อยหลักสิบ เขียนไว้ก่อน อันนี้ยังไม่เกี่ยวกับสูตรถ้าสูตรของเราก็ งวดที่แล้วเป็นเลข4เนาะหลักสิบ4ลบด้วย6เท่ากับ4ลบ6เท่ากับ2บวกค่าคงที่1ก็เท่ากับอีกรอบ2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก2ได้6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9อ่ะ ได้เหมือนเดิม เหมือนของงวดที่แล้วก็ เด่น5ตัวมี3 4 6 8 9เราก็เขียนตรงนี้ไว้ก่อน3 4 6 8 9เหมือนงวดที่แล้วเลย แล้วก็ลงตรงนี้ไว้ด้วย3 4 6 8 9อ่ะสูตรที่1ผ่านไป เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2กันต่อ อันนี้จะเป็นของสูตรที่2สูตรที่2งวดล่าสุดออก63ก็เข้าไป ก็1 2 3 4 5 6 7 8สูตรนี้เข้ามาแล้ว8งวด สำหรับสูตรหลักสิบล่างสูตรนี้เข้ามาแล้ว8งวด ต่อไปก็มาลุ้นกันต่ออีกว่าจะเป็นงวดที่9หรือไม่ เนาะ สูตรที่2ของเราสูตรที่2ของหลักสิบล่างนี้ สูตรที่2จะเป็นหลักสิบล่างเหมือนเดิมเนาะ หลักสิบล่างเหมือนเดิมจะเป็นงวดล่าสุดนี่แหละ หลักสิบล่างของงวดล่าสุด บวกด้วยค่าคงที่ก็จะมีตั้งแต่2แล้วก็1แล้วก็2แล้วก็3สูตรนี้จะเป็นเลขเด่นทั้งหมด4ตัว งวดนี้เลขหลักสิบก็จะเป็นเลข6เนาะนี่ตัวนี้ เราก็เอา6ตั้ง6บวก2เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ11 11บวก3เท่ากับ4สรุปว่าสูตรที่2นี้ เด่น4ตัวเด่นอยู่ที่เลข8เลข9เลข1แล้วก็เลข4ก็เดี๋ยวมาลงตรงนี้8 9 1 4งวดนี้ก็จะเป็นประจำงวด16พฤศจิกา66ก็มาลุ้นกันต่อสำหรับสูตรนี้หลักสิบล่างสูตรที่2จะเข้าต่อเป็นงวดที่9หรือไม่ ไปลุ้นกันก็เดี๋ยวมาลงตรงนี้ก่อน8 9 1 4ก็ต่อไปเราก็มาดูสูตรที่3สูตรที่3เนาะ นี่ สูตรที่3เหมือนจะหลุดเลยไม่เหมือนเลยหลุดเลยแหละ ผลรางวัลออก63หลุดไปสูตรที่3ก็เลยเข้าเป็นตัวรอง สำหรับเลขหลักสิบของเรา สูตรนี้ ก็ หลังจากที่เข้าไป1 2 3 4 5 6 7งวดที่8หลุด ไม่เข้า ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่องวดที่9เนาะก็ยังใช้สูตรเดิมเหมือนกัน เหมือนงวดที่แล้ว ส่วนสูตรทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน สูตรที่3สำหรับสูตรหลักสิบล่าง สูตรนี้จะเอาหลักสิบ ล่างเหมือนเดิม ของงวดที่แล้วกับงวดล่าสุดมาบวกกัน บวกกันแล้วก็จะไปบวกกับค่าคงที่2 1ครั้งแล้วก็1 2ครั้ง แล้วก็บวก4 1ครั้งแล้วก็บวกอีก1อีก1ครั้ง จะได้ เลข เด่นทั้งหมด5ตัวในสูตรนี้เนาะ หลักสิบล่างของงวดที่แล้วเป็นเลขอะไรเลข4 4บวกด้วย หลักสิบล่างของงวดล่าสุดคือเลข6 4บวก6เท่ากับ0 0บวกค่าคงที่2เป็น2เท่ากับก่อน2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9เหมือนงวดที่แล้วเลย2 3 4 8 9เด่น5ตัวสำหรับสูตรหลักสิบล่างสูตรที่3งวดที่9เนาะ จะหลุดหรือไม่หรือจะไปต่อ ถ้าหลุดอีกเป็นงวดที่2ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนสูตรนี้เลยสูตร3สูตรหลักสิบล่างสูตร3นี้ แต่ว่า งวดนี้ขอเอาไปลุ้นก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่งหลุดแค่เพียงงวดเดียวเท่านั้น งวดนี้ก็ได้2 3 4 8 9หลังจากที่เรา ทำครบทั้งหมด3สูตรเนาะสำหรับหลักสิบล่างของเราก็จะมาดูกันว่า3สูตรมี เลขตัวไหนที่ชนกันเนาะเป็นเลขเด่น ตัวที่1เลข3มีไหมไม่มี ตัวที่2เลข4ตัวแรกมาแล้วเลข4เลข6 6ไม่มี8มี8 9สรุปครบแล้วเด่น3ตัว เด่นอยู่ที่4 8 9เดี๋ยวมาดูตัวรองกันอีกสักนิดนึง เลข3 4ไปแล้ว6ไม่มี8 9 1ไม่มี สรุปว่าในงวดนี้หลักสิบล่างเด่นอยู่3ตัว เด่นอยู่ที่เลข4 8 9ลองเลข3ไม่แน่งวดนี้อาจจะมาที่เลขเด่นก็ได้ เด่นมี3ตัวส่วน รองมีตัวเดียว เนาะ ก็เหมือนกับ เข้ากับเลขตัวนี้เลยท่านผู้ชม นี่ เลขตัวนี้ เห็นไหม1469มาบ่อยหลักสิบล่าง1469ตอนนี้มาบ่อยหลักสิบล่าง ก็ ถ้าจะ เน้นนะตอนนี้น่าจะเป็นเลข4กับเลข9 4กับ9เพราะว่าเลข4ตัวนี้ มาบ่อยที่สุดในหลักสิบล่าง เพราะว่า ดูจากตรงนี้อันนี้เป็นตัวอย่าง นี่1 6 1 6 9 4 6 4 6ถ้าเลข4ตัวนี้ยังไม่เปลี่ยน สันนิษฐานว่า คิดว่าก็ได้ ถ้าเลข4ตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนที่จะมาออกในหลักสิบล่าง งวด16พฤศจิกายนนี้หลักสิบน่าจะเป็นเลข4กับเลข9ที่จะต้องมาให้เห็น ถ้า4ตัวนั้นเปลี่ยนแล้วไม่มาแล้วก็จะเป็นเลข8หรือเลข3นี้ สำหรับงวด16พฤศจิกายนนี้หลักสิบล่าง สุดท้ายนี้แล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ท่านผู้ชม โชคดี รวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ